สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีเมืองต่อไปเป็นการอธิบายใบงาน ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ครู จะมาสอนนะครับในส่วนของอุปกรณ์เครื่องใช้ของคอมพิวเตอร์ ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีนะครับในปัจจุบันนั่นเอง ในเทคโนโลยีในส่วนของปัจจุบันเนี่ยมีมากมายนะไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น iPad แท็บเล็ต ปรินเตอร์ ปากกาที่เขียนด้วย เมาส์ แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวก เครื่องมือเครื่องใช้ที่เอาไว้สำหรับ gaming เยอะแยะมากมายนี่คุณขออนุญาตยกตัวอย่างมาแค่ 3-4 ตัวอย่างแล้วให้พวกเรามาฝึกจดจำแล้วเดี๋ยวเราจะไปสู่ในขั้นที่ยากขึ้นวันนี้เป็นแค่พื้นฐาน คราวนี้เรามาดูคุณครูจะ มาอธิบายในส่วนของ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ หูฟังนั่นเองหูฟังเนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับในการฟังที่จะทำให้เรารู้จักย่านเสียงมากขึ้นรู้จักความถี่รู้จักว่าเสียงที่เข้าไปในหูเนี่ยมันมี surround มันมีเสียง <coughs> สูงกลางต่ำยังไงให้เน้นชัดมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปอันนี้คือกล้องเว็บแคมนะครับเอาไว้สำหรับอะไรสำหรับ gaming ที่เด็กชอบดูนะครับเวลา ที่เขา ไลฟ์สดสตรีมมิ่งนั่นเองนะครับก็จะเป็นในลักษณะของใช้กล้องลักษณะนี้เป็นตัวอัด โดยการมองเห็นอย่างเช่นวันนี้คุณครูอัดให้พวกเราดูนั่นเองก็จะเป็นในส่วนของกล้องเหมือนกันเราจะมองเห็นในลักษณะ การผ่านกล้องตัวนี้แล้วเข้าไปประมวลผลในคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อบันทึกออกมาเป็นวิดีโอให้พวกเราดู อันนี้เดี๋ยวเว้นไว้ก่อนต่อไปอันนี้เป็น ลำโพงลำโพงเป็นภาคขยายนะครับในส่วนของ ลำโพงด้านนอกนะครับที่เราจะฟังเป็นเสียงมิติเข้ามาหาตัวเรา อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับหูฟังนะครับแต่ว่าเขาจะทำงานที่ค่อนข้างต่างกันว่าความละเอียดนะครับในส่วนของเนื้อเสียงมันจะต่างกัน แต่ก็ฟังได้ทั้งคู่ ต่อไปเป็นไมโครโฟนไมโครโฟนเป็นหน่วยรับเข้านะครับหน่วยรับเข้ารับเข้าอะไรรับเข้าเสียงจากที่เราพูดไมค์อันนี้ก็เป็นไมโครโฟนเหมือนกันนะครับที่คุณครู ใช้อยู่แต่ว่าจะเป็นตัวเล็กนะครับจะไม่ใช่เป็นไมค์ตัวใหญ่ก็เป็นตัวบันทึกเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นบันทึกเข้าคอมพิวเตอร์หรือบันทึกในส่วนของภาคขยายในส่วนของแท่นนะครับที่เราจะเปิดลำโพงที่คุณครูพูดไมค์ตอนเช้านั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของ เครื่องมือคราวนี้ในส่วนของคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์หลักๆแบ่งออกไปในลักษณะของ ในส่วนของภายนอกนะครับ4ตัว นั่นจะเป็นคือ ใจความสำคัญคือ เคส คอมพิวเตอร์ เคสคอมพิวเตอร์ข้างในมีอะไร มีหน่วยประมวลผล มีหน่วยรับเข้า มีหน่วยส่งออกอยู่ในตัวเดียวกัน แล้วก็เป็นลักษณะที่พวกเราจะต้องทำความเข้าใจว่า อันนี้คือใจความสำคัญของอุปกรณ์คอมนั่นเอง ต่อไปเป็นตัว output ก็คือเป็นตัวส่งออกนะเป็นหน่วยส่งออกนั่นเอง ก็คือจอภาพ ส่งออกอะไร ส่งออกหน้าจอ ถ้ารุ่นใหม่จะสามารถเขียน ใช้ปากกาแล้วเขียนผ่านหน้าจอได้เลยนะคราวนี้ก็ ต่อไปนะครับเป็นส่วนของรับเข้าทั้ง 2 ตัวเลยทั้งเมาส์และคีย์บอร์ด ก็คือรับเข้าในลักษณะที่เรากด คำสั่งลงไป กดไปในแป้นพิมพ์ กดปุ่ม N N อะไรครับ Enter นั่นเอง กด Enter เราสั่งงานเข้าไป ให้คอมพิวเตอร์ในส่วนของ เคสคอมพิวเตอร์ประมวลผลแล้วส่งมาที่หน้าจอว่าเราได้ทำการกด Enter แล้ว เมาส์เช่นเดียวกัน อันนี้นะครับเป็นเมาส์ตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคีย์บอร์ดนะก็จะเป็นหน่วยรับเข้าแล้วส่งเข้าไปในคอมพิวเตอร์ประมวลผลนั่นเอง คราวนี้คุณครูขออนุญาตมาในอธิบายใบงานของพวกเรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นใบงานวิชาวิทยาการคำนวณ ให้พวกเรานะครับทำความเข้าใจในอุปกรณ์นะครับที่คุณครูยกตัวอย่างให้ แล้วจำแนกออกนะครับว่า มันมีชื่อเรียกว่าอะไร เขียนให้ถูกต้องให้สวยงามตัวบรรจงนะ อันดับแรกเลยคุณครูก็มีตัวเลขไว้ให้นะครับ มีตัวเลข 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 ให้พวกเราเนี่ยเขียนชื่อตามหมายเลขนะครับ หมายเลข 1 คุณครูสั่งว่าอะไร ตอบอะไรครับ หูฟังนะ คุณครูเฉลยไว้ให้แล้ว ส่วนก็ต่อไป 2 3 4 5 6 7 8 มีชื่อว่าอะไร โดยลอกจากข้างบนนะครับ เขียนให้สวยงามนะครับ คุณครูอธิบายไปหมดแล้วต้นคลิป ถ้าจำไม่ได้ ย้อนกลับไปดูใหม่ แต่ถ้าจำได้นะครับ หรือรู้ก็ใช้ความรู้ของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็น QR code ด้านล่างของกระดาษนะครับ ถ้าเด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้แล้วแสดงว่าเด็กๆได้สแกนเข้าไปดูแล้ว วันนี้คุณครูขออนุญาตจบการอธิบายในส่วนของใบงานนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้มีความสุขสนุกแล้วก็อย่าลืมส่งใบงานด้วย ขอบคุณครับ